สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เราพบกันเป็นสัปดาห์ที่สี่ของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ส่งงานกันหรือยัง ใครที่ยังส่งงานไม่ครบ รีบเร่งด้วยนะคะ ถ้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า เบาบางลง เราอาจจะได้กลับมาพบกันในห้องเรียนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ครูจะสอนเรื่องภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ ซึ่งภาษาต่างประเทศนั้นเข้ามามีอิทธิพลในภาษาไทยในหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ทั้งในด้านอาหารการกิน กีฬา ศาสนา ภาษาทางราชการ รวมไปจนกระทั่งถึงคำราชาศัพท์ ให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ได้จากคลิปนะคะ เริ่มเรียนกันเลยค่ะ
คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ นักเรียนอยากรู้กันหรือยังครับว่าเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนรู้ไหมครับว่าภาษาไทยมีคำยืมมาจากภาษาอื่นๆปนอยู่จำนวนมาก เพราะมีการติดต่อสัมพันธ์กับประเทศต่างๆ ทั้งในด้านการค้าขาย การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม และวิทยาการต่างๆ ทำให้มีคำในภาษาไทยเพิ่มขึ้น เพียงพอกับการใช้และสะดวกในการติดต่อสื่อสาร ภาษาต่างประเทศที่เรานำมาใช้ได้แก่ภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาชวา มาลายู เช่น คำที่มาจากภาษาบาลี ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาบาลี ตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการัน ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ ผสมด้วยพยัญชนะคอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทง พอสำเภา รอรึ สอสลา สอฤษี ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาบาลี พุทธ ปัญญา มัจฉา บุปผา อัคคี จุลา หทัย ทุกข์ บาป ราโชวาท มุทิตา ดาบท ชาตะ และคฤหัสถ์ และยังมีอีกมากมาย ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาสันสกฤต ทั้งตัวสะกดตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา มีอักษรการัน ไม่มีวรรณยุกต์ และไม่ใช้ไม้ไต่คู้ มักผสมด้วยพยัญชนะคอระฆัง ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ทอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทง พอสำเภา รอรึ สอสลา สอฤษี ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาสันสกฤต เกษตร สตรี กรีฑา ครุฑ ปรัชญา ธรรม ภรรยา ราตรี ฤดี ฤทัย ราเชน กาลบก ไพศาล บาป และยังมีอีกมากมาย คำที่มาจากภาษาเขมร ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาเขมร มักสะกดด้วยยอหญิง สอเสือ รอเรือ จอจาน ลอลิง มักเป็นคำแผลง อักษรนำ เดิมถ้ามีคำว่าประนำหน้าจะแผลงเป็นบัน นิยมคำควบกล้ำมักเป็นคำราชาศัพท์ ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาเขมร ฉกาจ เข็น จำเนียน ขลัง โขน ฉลอง กำจร ตำรวจ กำเนิด บวช เกิด ถนน เจริญ ชนะ ประชุม และยังมีอีกมากมาย นักเรียนครับ เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้คำที่มาจากภาษาต่างประเทศในระดับหนึ่งแล้ว ถ้านักเรียนคนใดอยากพักทำกิจกรรมสนุกๆ สามารถกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ นักเรียนครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศกันต่อนะครับ คำที่มาจากภาษาจีน ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาจีน มักเป็นคำพยางค์เดียว มีรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เพื่อให้เกิดความหมาย ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาจีน ก๊ก มี ปุ๋ย ห้าง เข่ง เต้าหู้ ก๋วยเตี๋ยว โอเลี้ยง พะโล้ ยี่ห้อ และยังมีอีกมากมาย เมื่อนักเรียนได้รู้เกี่ยวกับคำที่มาจากต่างประเทศไปแล้วถึงสี่ภาษากันแล้ว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศกันต่อเลยนะครับ คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมีลักษณะโครงสร้างแตกต่างจากภาษาไทย เพราะภาษาไทยเป็นภาษาคำโดด แต่ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่มีพยางค์ที่นำมาประกอบท้ายศัพท์ เพื่อให้รู้หน้าที่และความเกี่ยวข้องของคำในประโยค ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษ เกม เค้ก ฟรี ทีม กราฟ เบนซิน เปอร์เซ็นต์ โปรตีน สวิตช์ วิตามิน และยังมีอีกมากมาย คำที่มาจากภาษาชวา มาลายู ข้อสังเกตคำที่มาจากภาษาชวา มาลายู มักจะเป็นคำที่มีเสียงจัตวา ตัวอย่างคำที่มาจากภาษาชวา มาลายู สลัก สาคู กำยาน ทุเรียน บุหลัน กระดังงา มังคุด น้อยหน่า มัสยิด บุหงา ภูเก็ต และยังมีอีกมากมาย นักเรียนครับ ต่อไปครูมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศมาฝากนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ความหมายของคำในภาษาต่างประเทศและการใช้คำในภาษาต่างประเทศในการติดต่อและหลักเกณฑ์ทางภาษาว่า ภาษาต่างประเทศที่ใช้ในภาษาไทยทุกวันนี้มีเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้เพราะการติดต่อค้าขายไปมาหาสู่กันมีมากขึ้น ทำให้ภาษาต่างประเทศเข้ามามีบทบาทในการสื่อสารมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต ภาษาเขมร ภาษาจีน ภาษาชวามลายู โดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ปัจจุบันนี้มีบทบาทต่อการติดต่อสื่อสารเป็นอย่างมาก การอ่านและใช้คำที่มาจากภาษาอื่น และภาษาอังกฤษได้ เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการอ่าน การเขียน และการเรียนรู้ภาษาเพื่อการสื่อสาร นักเรียนควรเรียนรู้เรื่องนี้ให้เข้าใจและนำไปใช้ให้ถูกต้อง
เมื่อนักเรียนได้ฟังสาระน่ารู้ที่ครูนำมาฝากนักเรียนกันแล้ว ต่อไปครูมีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยคิดให้นักเรียนได้ร่วมกันคิดพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ให้นักเรียนยกตัวอย่างคำที่มาจากภาษาต่างประเทศมาอย่างละห้าคำเรามาดูตัวอย่างคำตอบกันนะครับ คำที่มาจากภาษาบาลีเช่นคำว่าปัญญา มัจฉา บุปผา อัคคี จุลา คำที่มาจากภาษาสันสกฤต เช่นคำว่าครุฑ ปรัชญา ธรรม ภรรยา ราตรี เป็นยังไงบ้างครับนักเรียน วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องคำต่างๆที่เรานั้นได้ยืมมาใช้กันไปแล้ว ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันนะครับ นักเรียนครับ วันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศด้วยนะครับ เพื่อการสื่อสารอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับครูนะครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะคะ ก็เรียนรู้กันไปหมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูมีแบบฝึกหัดนะคะ อยู่สองชุดด้วยกัน ชุดหนึ่งจะเป็นแผนที่ความคิดนะคะ เป็นการสรุปเนื้อหา อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นเรื่องของการจำแนกภาษานะคะ ซึ่งก็ง่ายๆ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจ ก็สามารถย้อนกลับไปเปิดคลิปดูได้นะคะ แล้วก็ส่งใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ตามที่เราเคยกำหนดกันไว้นะคะ จะส่งทางเฟซหรือทางไลน์ก็ได้นะคะ เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อย่าลืมใส่ชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เขียนงานให้ดีนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ